จัดให้ 4 ประตูสายครอบครัวสายใช้งานนะคะ ใครกำลังมองหาอยู่วันนี้จัดไปเป็น Toyota Revo 2.4e ลูกค้าขาปี 19 จัดไปเลย 4 ประตูสายครอบครัวนะคะ เปิดราคาขายเพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้น งวดตลอดสัญญา 8,400 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์นะผ่อน 7 ปี 84 งวดนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากให้ค่างวดลดลงนะคะ แนะนำให้วางเงินดาวน์เพิ่มนะคะ รถมือละ 200 หรือแสนละ 2,000 นะคะ จัดกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ลูกค้าขาเดิมๆโรงงานหมดเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะ สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วนะคะ คันนี้เป็นหน้า Rocco ตาไฟใสๆมีไฟเลี้ยวมาให้แม็กเดิมอลลอยติดรถยางดันลอปนะคะ คันนี้กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าเปิดมาเป็นระบบไฟฟ้านี่นะคะ ไมล์เพียงแค่ 42,000 เท่านั้นนะคะพวงมาลัย multifunction ฟังก์ชันวิทยุเกียร์ธรรมดามีโหมด Eco Power ลูกค้าจ๋าตัวบอดี้รถรับประกันนะคะ ไม่มีประวัติเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำแต่ตอนเลขคัสซีแต่ต่อเลขตัวถังมาแน่นอนนะคะแล้วก็ด้านหลังนะกว้างๆนั่งได้ 3-4 คนเลยนะจ๊ะ สีสวยด้วยคันนี้เป็นสีเทาดำกันชนท้ายมีให้ตาไฟใสๆลูกค้าคะแม็กไรเนอร์ตรงรุ่นนะคะ ก็สำหรับพี่ๆคนไหน <coughs> มองหา 4 ประตู Toyota Revo นะคะวันนี้จัดให้แล้วตัวนี้เลยนะคะ ยอดฮิตยอดนิยมตอนนี้ขายดีอันดับเกือบอันดับต้นๆของที่เต็นท์เลยก็ว่าได้นะพี่จ๋าใครสนใจนะเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะปักหมุดเอาไว้ให้ด้านล่างต่างจังหวัดไวมีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านด้วยรับรถแน่นอนจ้า